กับเรื่องของคุณเซบาสเตียนค่ะที่มีปัญหากันเขาโพสต์ข้อความช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ตัดพ้อเราว่าเหมือนกับมีหนุ่มอื่นนอกใจเขาอะค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นไงคะชี้แจงไงบ้าง
มันเป็นยังไงฮะดิวเล่า
จริงๆมันรายละเอียดมันยาวมากเลยอะซึ่งถ้าจะให้เล่าตอนเนี้ยมันก็คือคงจะยาวมากๆแต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ยคือเราก็กลับมาปกติกันเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช
แสดงว่าตอนนั้นมันคือการเข้าใจผิดกันถูกไหมดิว
่ จริงๆอะคือถ้าถามว่าเหตุมันเกิดจากการเข้าใจผิดกันมันเกิดจากแบบ ประเด็นเล็กๆน้อยๆมากซึ่งมันเกิดจากแบบมีคนไปคอมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งถ้าจะให้พูดคือดิวอยากให้จะเอากรณีดิวเป็นกรณีศึกษาไปเลยก็ได้นะคือเข้าใจไหมว่าแบบ
ค่ะ
คือบางคอมเมนต์ที่โอเคทางคนทางบ้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรแล้วก็โอเคอยากสวมวิญญาณความเป็นนักสืบอะเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์กันต่างๆนานามันก็ อาจทำให้เกิดประเด็นขึ้นได้ซึ่งดิวอยากจะฝากบอกเลยว่าหลังจากนี้ก็คือใครก็ตามอะถ้ายังไม่รู้เรื่องของใครจริงอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งพูดอะไรไว้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่า
ค่ะ เออ จริงๆวันนั้นเขาโกรธมากไหมคะเขาโกรธมากไหมคะวันนั้น
อะไรนะคะ โกรธใครโกรธ
โกรธเราหรือเปล่าวันนั้น
อ๋อก็คงโกรธแหละก็คงโกรธแหละค่ะใช่
โกรธเพราะคอมเมนต์เหรอดิวหรือว่าโกรธเพราะอะไร
ไม่คือดิวว่าเขาอาจจะแบบว่ายังไม่เคยชินกับอะไรตรงนี้เท่าไรไงแล้วก็คือไปอ่านแล้วก็โอเคตัดสินก็คือเข้าใจตามนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดิวแต่บางคนที่เขาเข้าใจผิดว่าแบบดิวซื้อของขวัญให้คนสองคนอะไรเงี้ย
<clears throat> ก็นั่นไงดิวก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเป็นคำว่าเข้าใจผิดทีหลังก็เข้าใจให้ถูกก่อนแล้วค่อยเม้นดีกว่าไหมเออ
อาสาเหตุที่พี่ดิวให้ของขวัญวันวาเลนไทน์พี่
ดิว
อะไรนะคะ
ไผ่
ดิวจะชี้แจงกับส่วนนั้นยังไง
ไอ้ส่วนในรายละเอียดทั้งหมดอะค่ะก็เดี๋ยวฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะใน EP 2 นี้นะคะจะออก on air วันอาทิตย์นี้ค่ะเดี๋ยวทุกอย่างจะแบบรายละเอียดแบบ step by step เรื่องราวจะเป็นยังไงจะไปอยู่ใน EP 2 ของดิวอริสราเลยนะคะ
จริงๆพอข่าวออกมามันก็เราว่าเรานอกใจ
เรานอกใจเหรอแต่ถ้าเรานอกใจเราคงไม่กลับไปดีกันหรอกตอนเนี้ย
อ่า
พี่ดิวชี้แจงสถานะกับพี่ไผ่ให้คนอื่นที่แบบเข้าใจผิดให้ฟังหน่อยว่าตอน
เออ
โอเคสถานะดิวกับพี่ไผ่อะค่ะก็คือเป็นคนที่
นี้เราเป็นอะไรกัน
ก็ คือมันคือความสัมพันธ์ของคนสองคนที่ เลิกลากันไปแล้วแต่เราก็เลิกลากันไปได้ด้วยดีเนาะซึ่งในความสัมพันธ์นั้นน่ะมันก็จะมีหลายระดับแหละว่าจะดีประมาณไหนหรือดีประมาณไหนแต่ในของดิวกับเขาก็คือดีมากก็คืออย่างนั้นแล้วกัน
คนของเราเขาเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
<coughs> เข้าใจค่ะเข้าใจเลยจริงๆแล้วเขาเข้าใจตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วค่ะ
อธิบายนานไหมคะเรื่องนี้
ไม่เขาเข้าใจตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วคือหมายความว่าเข้าใจตั้งแต่ก่อนที่จะมีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความที่ข้อดีคือเขาก็ไม่ใช่คนไทยที่แบบไทยจ๋าขนาดนั้นเขาก็เลยจะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่เข้าใจกันได้
ตอนเขาโพสต์ตกใจไหมคะ
ตอนเขาโพสต์ตกใจไหมก็ตกใจนะก็ตกใจค่ะก็ตกใจ
ถือว่าแรงนะเขาโพสต์ข้อความ
แรงแหละก็แรงแหละใช่
แต่ของขวัญที่ซื้อเหมือนกันพี่ดิวมีแบบเหมือนมันเจตนาอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นต้องกลับไปอ่านข่าวก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอะ ของขวัญอะที่ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นของของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นสิ่งที่ทุกคนอะเข้าใจกันไปเอง
เราก็ในฐานะเพื่อน
ใช่แล้วถ้าทุกคนดูก็คือตัวพี่ไผ่เองเขาก็ออกมาพูดแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับดิวถูกไหมคือดิวไม่ได้ดิวอันนั้นดิวไม่ได้เป็นคนให้เลยซึ่งหลังจากเนี้ยคือถ้ามีใครเห็นแบบแหวน
อ่ะ
Cartier มันก็ต้องเป็นดิวทุกคนเลยใช่เปล่าโอ
เออ
เราได้ถามแฟนเราไหมว่าทำไมไม่มาถามเราก่อนทำไมตัดสินจากคอมเมนต์
เค ไม่หรอกเพราะตอนนั้นเราทะเลาะกันเรื่องอื่นอยู่ด้วยใช่
เอาจริงเอาจริงๆเราใช้เวลานานไหมกว่าที่มันจะกลับ
อาแต่เขา
มาดีกันอะเราต้องงอเขาหรือว่าอย่างไงไหมดิว
ก็เนี่ยแหละค่ะทุกอย่างนะคะก็จะไปอยู่ใน EP 2ค่ะของดิวอริสรานะคะในช่อง YouTube ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้กลับมา happy ดีแล้ว
ตอนนี้กลับมา happy ปกติแล้วค่ะเข้าใจกันแล้ว
อ่ะเมื่อวานคือหวานมากค่ะคลิปมี อุ้มกันขึ้นรถโอ้ย
คือในคลิปอะจริงๆแล้วเพื่อนเพื่อนแค่คนเดียวถ่าย story เล่นๆเฉยๆไม่ได้แบบไม่ได้หวานอะไรเลยก็คือแค่แกล้งเล่นๆกันเฉยๆอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นแค่บันไดที่ดิวกำลังจะเดินลงแล้วดิวอะใส่ส้นสูงแค่นั้นเองเขาก็เลย
อ่ะ
อุ้มแล้วรถมันคือใกล้ๆคือเล่นๆแกล้งๆไม่ได้มีอะไรเลย
หลายๆคนก็แซวว่าเดินไม่เป็นแล้วมั้ง
เขาบอกว่าเป็นเจ้า
อะไรนะ
หลายๆคนก็แซวเดินไม่
อันนั้นก็คือเวอร์เกินไปแต่ก็งงคนแซวนะพอหวานก็แซว
เออ
พอมีประเด็นนิดนึงก็หาเรื่องให้ตีกันใหญ่เลยเออดีจังเลย
จริงเป็นไงบ้างกลับมารู้สึกเขาบอกว่าหวานขึ้นกว่าเดิม
ไม่หรอกดิวว่าเขาก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นดิวว่า อะถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือ ในคอมเมนต์ต่างๆนานาที่ทำให้พยายามทำให้เราเข้าใจผิดกัน ดิวก็พูดตรงๆว่ามันก็มีข้อดีนะแต่มันไม่ได้ทำให้เราเข้าใจผิดกันแต่สุดท้ายแล้วมันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นเข้าใจในไลฟ์สไตล์มากขึ้นเข้าใจในโลกที่ดิวอยู่มากขึ้นว่าโลกที่ดิวอยู่จริงๆแล้วอะ มันก็ค่อนข้างโหดร้ายนิดนึงเนาะหมายความว่าคือคนมันตัดสินใจตัดสินกันไวมากอะแล้วเขาก็เข้าใจดิวมากขึ้นซึ่งก็ไม่ได้อยากโทษใครแต่ก็ขอบคุณละกันเพราะว่ามันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆก็ไม่ได้
แล้วตอนนี้ happy มาก
happy มากหรอกค่ะแต่ก็ happy ดีใช่
ดิวจริงๆกับคนนี้ถ้าย้อนกลับไปอันนี้ประมาณกี่ปีแล้วฮะที่คบกันคุยกัน
คบกันเท่าไหร่ละคะ
คบกันหลักเดือนเองใช่คบกันหลักเดือนแต่คือเคยเจอกันตั้งแต่แบบ
อ๋อหลักเดือน
ปี2017คือเคยเจอกันนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนของเพื่อน
อะไรที่ทำให้ดิวแบบว่ารู้สึกว่า จะเปิดตัวเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้ดิวคบหลายๆคนก็อาจจะไม่เปิดอะแต่คนเนี้ยมาเปิด
จริงๆแล้วดิวไม่ได้กะจะเปิดตัวเลยอะคือก็คือแค่ใช้ชีวิตปกติเลยเฉยๆแค่นี้มากกว่าแต่ก็คือเหมือนกับว่า ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดก็คือใช้ชีวิตปกติแต่ก็คือแบบ มันอาจจะทำให้ใครรู้สึกว่าเราเปิดตัวไงแต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัวอะไรเลยแต่ก็ไม่ได้คือเราคบใครเราก็ต้องให้เกียรติเขาอะค่ะ
กับพี่ไผ่เราก็พูดกับเขาให้เขาสบายใจแล้วใช่ไหม
ใช่ หมายความว่า
กับพี่ไผ่ที่แบบเปิด
พูดกับใครพูดกับพี่ไผ่เหรอ
ดิวอะใช่
แล้วดิวต้องพูดกับพี่ไผ่ว่าอะไรไงคะว่าไง
ประมาณว่าแบบขอโทษที่แบบทำให้หลายคนเข้าใจผิดเลย
อ๋อไม่ได้พูดขอโทษอะไรกับพี่ไผ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือได้คุยกันเรื่องข่าวแต่พี่ไผ่ก็บอกว่าพี่ไผ่มีสัมภาษณ์เหมือนกันแล้วก็พี่ไผ่ก็ตอบไปแล้วในส่วนของพี่ไผ่ใช่
ดิวกับคนนี้เราประทับใจอะไรในตัวเขา บ้าง
ก็ดิวว่าเขาก็ เพิ่งมาเจอโลกใบใหม่เนี้ยนะคะแล้วก็ดิวว่า
ค่ะ
เขาก็ให้โอกาสทั้งดิวด้วยแล้วก็ให้โอกาสเราทั้งคู่ได้แบบ work on ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยดิวว่ามันก็คือ
มันตรงสเปคเรายังไง
ก็ดิวว่ามันทำอะไรด้วยกันก็ได้แล้วก็เข้าใจกันคือเป็นคนคุยได้
อืม
คุยด้วยเหตุผลได้คุยง่าย
อ่ะกับ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้สายเปย์มาก
ก็ปกติละมั้งคะปกติแหละก็ที่ ก็ เป็นปกติละมั้งไม่รู้
คือเปย์เป็นปกติเหรอ
ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้เปย์หรือว่าไม่ได้ไม่เปย์ดิว่าก็คนมีแฟนเป็นแฟนกันแฟน
อ่า
เราทุกคนก็อยากดูแลเราใช่ไหมไม่ใช่แค่แฟนคนนี้หรอกที่ผ่านมาหรือใครๆทุกคนก็ดูแลดิวดีหมดแหละ
อ่ะดิวกับคำที่บอกว่าเหมือนเดิมอีกแล้ว step เดิมก็คือ เลือกคบแฟนไฮโซอีกแล้วอย่างนี้มีคนวิจารณ์ตลอดเวลา
ก็เราเป็นผู้หญิงอะเนาะแล้วเราก็ กว่าเราจะมีวันนี้เราก็เหนื่อยอะดิวก็ไม่ได้เลือกใครจากแบบว่าต้องเป็นไฮโซหรือว่าต้องมีเงินหรอกแต่เราก็เลือกใครที่เรามองว่าโอเคเราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจหนึ่งแล้วก็คลิกด้วยแล้วก็เหมาะสมกันกับเราแล้วก็อยู่ไปด้วยกันแล้วเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องเงินทองอะไรอย่างงี้มันก็คือกำไรของชีวิตเราแหละซึ่งมันก็คือความโชคดีดีกว่า
ดิวเขาชินหรือยังกับการที่แบบเป็นแฟนของดิวอริสรา
เขาไม่ชินเลยเขาไม่ชินเลยค่ะเขา
เขาไม่ชินเลย
ต้องอธิบายเยอะไหมคะแบบ
ไม่ชินเลย เขา ยังบอกเลยว่าถ้าวันนี้มาสัมภาษณ์นักข่าวให้ตอบคำว่า no comment ได้ไหม
อ๋อเขาไม่อยากให้พูดเหรอ
ซึ่งแบบเขา <clears throat> ไม่ใช่บอกเพราะว่าเขาก็แค่รู้สึกว่าอยากให้มันจบก็คือจบไปแต่เขาก็ไม่ได้รู้ไงแต่เขาก็ค่อยๆปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่กับตอนที่มีข่าวเครียดกันไหมคะตัวทางพี่เขาเครียดไหมอะไร
เครียดไหม
กับข่าวอะไรว่า
เครียดเครียดเครียดเพราะจริงๆแล้วเขาเป็นคนเขาเป็นข่าวแล้วเขาก็ส่งข้อความไปหา เพจใช่ไหมคะเขาส่งข้อความไปหาเพจด้วยว่าให้ลบไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็คงเครียดแหละ
และอย่างคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานาแรงๆอ่ะบางคนอยากบอกอะไรเขาไหมคะ
จริงๆแล้วดิวอยากบอกว่าแบบคือ ด้วยนิสัยของดิวเนาะดิวไม่ได้อยากบอกให้ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนอะไรแต่ดิวอยากบอกว่าโอเคถ้าเป็นตัวดิวก่อนที่ดิวจะพูดอะไรหรือก่อนที่ดิวจะแสดงความคิดเห็นอะไรดิวจะไม่ทำอะไรก็ตามส่งไปเพราะว่าผลกระทบนั้นน่ะมันโอเคมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเราแต่มันจะบ่งบอกให้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วอะเราเป็นคน ทำการบ้านดีแค่ไหน
ค่ะ
ฉลาดมากฉลาดน้อยแค่ไหนแล้วเราเป็นคนยังไง
อ่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เห็นว่าคุณค่าของเราในความเป็นคนน่ะมันมีมากน้อยแค่ไหนในการที่แคร์คนอื่นเขา
อ่ะ
ดังนั้นก็คือคิดก่อนแล้วก็ชัวร์ก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่า
อ่ะทำไปได้มาค่ะเน็ตไอดอลก็คือทะเลค่ะชุดว่ายน้ำคือแซ่บมากค่ะ
ก็ไปทะเลก็เป็นอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ
อืมอ่ะรอบนี้แบบเขาบอกว่าคือฮามากแซ่บมาก
ก็ใช่ก็ไปทะเลก็เต็มที่ก็ชอบทะเล
ทุกครั้งคือจัดเต็มตลอด
ใช่ค่ะก็ happy
เลือกนานไหมคะชุดแต่ละชุดเลือกนานไหมคะ
ไม่ได้เลือกนานเลยค่ะเวลาไปทั้งทริปหนึ่งก็คือแบบเอาไปแบบ10กว่าชุดอย่างงี้เลยแล้วก็โอเค
คือขนไปไว้ก่อน
mood ไหนอยากแต่งยังไงก็ใส่อย่างนั้น
อืมอ่ะจริงคุณแฟนเราว่าไงบ้างคะแซ่บตลอด
ก็ ไม่ค่อยอยากให้ใส่เท่าไรใช่
คือเขาห่วง
แสดงว่าเขาห่วงเขาปราม
หวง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 ใช่
เขาบอกยังไงบ้างคะดิว
อะไรนะคะ
เขาบอกยังไงบ้าง
เขาก็แบบมีบางท่าก็ห้ามทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางท่าก็ห้ามโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่าไหนที่ห้ามทำอะคะพี่
ยกขาห้าม แบบว่างอขาห้ามอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงที่เขาห่วงเรา
ก็แบบ ก็บอกว่ามันเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยใช่รูปล่าสุดที่ไปลองข้ามกำแพงที่แบบขาไขว้อันเนี้ยก็บอกว่าห้ามห้ามทำท่านี้
อย่างนี้เวลาจะโพสต์รูปอะไรต้องส่งให้เขาแบบดูก่อนไหมว่าจะ
ไม่ๆๆแต่ก็คือแบบว่าเขาก็แบบจะไม่ค่อย happy เท่าไรในบางท่าที่โพสต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม เราต้องปรับลุคเพื่อเขาไหมคะลดเซ็กซี่ลง
ก็ถ้าอยากได้อย่างนั้นก็ต้องไปจีบนางเอกอย่ามาจีบนางร้ายเนาะ <chuckles> ค่ะ
อ่ะ feedback ร้องเพลงค่ะหลายคนชมว่าเสียงเพราะ
หลายคนแบบฮือฮาว่าเออ
อีเวนต์
ดิวอริสราเสียงมา
หนึ่งเดียวใช่ไหมคะพี่หวานเจี๊ยบอีเวนต์
<chuckles>
ปีหนึ่งปีแรก
แรกที่ปีหนึ่งรับครั้งหนึ่งอะยังไงคะ
ก็ลองข้ามกำแพงก็มีคนชอบก็ดีใจค่ะ
อย่างนี้คือมีแฝงในยงในยะอะไรไหมคะ
ไม่ได้มีแฝงนัยยะอะไรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วในวันนั้นน่ะค่ะคือจริงๆแล้วเราเคลียร์กันแล้วด้วยใช่จริงๆแล้วเหตุการณ์มันเกิดไวมากแล้วเราก็ดีกันไวมากคือข่าวมันยังไปไม่หมดเลยอะเราก็เข้าใจกันแล้วในเรื่องจริงแล้วอะ
จริงๆถ้าเกิดมีอีเวนต์ติดต่อมาให้ร้องเพลงโชว์งานโอเคไหมคะ
ไหมคะ
ก็เขินนะแต่ก็ต้องลองดูอะค่ะใช่